สะเดาะเคราะห์จังใดเฮ็ดจังใด
อ๋อ ไอ้เกมแล้วบอกว่ากรรมของอ้ายข่อยกับกรรมของอ้าย
ไอ้เกมเจ้าเฮ็ดหยังนะโอ้ขุดดินติไอ้เกม เดี๋ยวอ้ายเนี่ยขุดดินปลูกผักเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ไปซักผ้านำเด้ออย่าลืมล้างถ้วยให้พร้อมเข้าใจบ่เข้าใจบ่ ข่อยสิไปตลาดกับแม่
เออ เดี๋ยวกูกับไอ้แม่สิไปตลาดอยู่เฮือนน่ะกะ เตรียมฟืนเตรียมไฟไว้หุงหาเฮ็ดกับข้าวไว้เด้อลบมาสิได้กิน ไปลูกไปตลาดกัน
จ้ะแม่
จ้า จ้าไปโลด โอ้ย ถึงเมียถึงแม่เลยเนาะ ใส่กูปานถาด แม่กูมาใส่ขนาดนี้เลย เว้นกรรมกูอีหลีวะ โอ้ โอ้ย น้องเมียกูคืองามเถอะวะ ขอจับจักบาทเนี่ยนะ
เอ้า อิหยังไอ้เกมไม่หยังจักบาทจักบาท
อ๋อ อ้ายก็คิดว่ามื้อนึงนี่เฮาต้องใส่เงินจักบาทนี่แหละจ้ะ
อ๋อ เจ้านี่ก็ดีเนาะก็ดีเนาะคิดเรื่องใส่เงินใส่ทอง ขนาดเมียก็จมให้แม่เฒ่าก็จมให้ เจ้าก็ยังทนอยู่อยู่เนาะอ้าย
กรรมของอ้าย
ฮะ อิหยังนะอิหยังนะ
กรรมของอ้าย กรรมของอ้าย ฝนเฮ็ดอีหยังนี่
เอาอ้ายบอกให้กำกรรมของอ้าย
บ่แม่นกรรมนั้น
เอ้า
ที่อ้ายหมายถึงคือเวรกรรมบ่แม่นกรรมจังซี่
บ่จักเนาะ
อ๋อเออฝน ที่ ฝนเฮ็ดจังซี่อะ ฝนกรรมของอ้ายจังซี่บ่ได้เดะมันผิดผีฮู้บ่ เพราะว่า คนที่กรรมของอ้ายได้ต้องแต่งงานแล้วคันคนบ่ทันได้แต่งงานนี่ ต้องสะเดาะเคราะห์
ต้องสะเดาะเคราะห์
ถ้ามันบ่สะเดาะเคราะห์เนี่ยมันผิดผีเดะ แล้วมันก็สิบ่หายพร้อม
เอ้าอีหลีติอ้าย
แม่น
แนวใดอ้าย
แม่น การสะเดาะเคราะห์ก็ วิธีสะเดาะเคราะห์ก็ต้องเข้าไปเฮ็ดในเรือนว่าหม้องนี้มันบ่สะดวก ถ้าคนเห็นแล้วพิธีมันสิเสื่อม
เอ้า อีหลีติ
แม่นจ้ะ ไปเข้าไปในเรือน ไปบ่
ไปก็ไปจ้ะ
มาเดี๋ยวอ้ายพาไป เข้าไปโลดเข้าไปแม่ ไหผีวะ ทางสะดวก
เจ้าใดเจ้าใดก็ถือ
เออมานี่หน้าฝนมันก็เลยถือ
แม่นแม่มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกิน
นี่ล่ะสีหนึ่งปลาใส่ผักนี่ล่ะ
ตำแจ่วพร้อมเด้อแม่
เอ้า ให้บักแกมันเตรียมฟืนไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแลงนี่ คือจังปานนี่ว่าท่านได้เฮ็ดอยู่มันสิเฮ็ดจากโมงจากยามนี่
แม่ ข่อยก็บอกให้มันซักผ้าล้างถ้วย ป่านนี้มันบ่ทันได้เฮ็ดให้เลยเนี่ยมันสิลองดีกับข่อยอีกแล้วมั้ง
ไปใส่วะ
เอา แม่เอื้อยมาละติ เอา
บักเกมมึงมานี่ มึงจะไปไส มึงออกมานี่เลย มึงกับบักเกมนี่เขาไปเฮ็ดอีหยังกันในห้องน่ะ
เออว่าแต่ว่าที่ฝากใส่งานไว้เนี่ยว่าให้เตรียมฟืนเตรียมไฟเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมื้อแลงนี่ ป่านนี้ว่าท่านได้เฮ็ดมันสิเฮ็ดจากโมงจากยามแล้วคือจังออกมาแต่ทางนั้นสองคน
แม่น
โอ้ยไอเกมเราไปสะเดาะเคราะห์ให้ข่อยอยู่แล้วบ่ทันว่างดอกแม่
เดี๋ยวอีหยัง สะเดาะเคราะห์มันคืออีหยังสะเดาะเคราะห์น่ะ
สะเดาะเคราะห์จังใดเฮ็ดจังใด
อ๋อไอเกมแล้วบอกว่ากรรมของอ้ายข่อยกับกรรมของอ้ายของเพิ่นไปเต็มๆเลยเต็มเลย แต่เราบอกว่ามันหมายถึงเวรกรรมว่าแม่นกรรมจังสั้น แต่ว่าไอเกมแล้วบอกว่าคนบ่ได้แต่งงานกันน่ะไปกรรมของเรามันผิดผีก็เลยไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์มันจังสิหาย
อ้าวแล้วมันเฮ็ดจังใดล่ะสะเดาะเคราะห์มันเฮ็ดจังใด
อ้ายเกมแล้วก็มากรรมของข่อยขึ้นแล้วก็ให้ข่อยกรรมของเพิ่นขึ้นจากนั้นเพิ่นก็ลงอักขระให้ข่อยโดยใส่เข็มของเพิ่นน่ะแทงของข่อยแทงของข่อยแทงเข่าแทงออกจนสุดท้าย
มึงบ่ต้องบอกอะไรอีฝน บักเกมมึงนี่มึงตายแท้ เสียมมานี่มึงมานี่มานี่มึงตายมึงตายแท้ๆมานี่
มึงยังสัวแท้ลูกนี่ดิ ฮะ
มันเป็นอีหยังล่ะแม่ภาษาสะเดาะเคราะห์ซื่อ
โอ้ยกรรมของกู นี่ อ่ะ มันเห็นหยังนี่ฝน
ๆแม่บอกให้กรรมของแม่
กูไม่ได้หมายความว่ากรรมจังสิโอ้ยแต่มันปึกคักจังนะลูกนี่
หยัง
กูไม่ได้หมายความว่ากรรมจังสิกูหมายถึงว่าเวรกรรมเวรกรรม
เวรกรรมติ
ไอ้บักลุยเดี๋ยวกินข้าวแล้วเนี่ยไปซอยพ่อหาปลาเด้อ
ได้พอ ข่อยก็อยากโซ่ฝีมือการหาปลาของข่อยคือกัน
เออ อีพ่อ ข่อยว่าสิไปรับผ้าอยู่บ้านป้าต้องมาหยิบขาย
ดีคือกันจ้ะเอื้อย เขาจะได้มีหยังเฮ็ดกัน แม่น
เอาเป็นอีหยังบัดนี้
เมื่อยอะขอพักก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาเจ้าเมื่อยแล้วติพ่อ ข่อยบ่ทันเมื่อยอยู่เด้นี่
โอ้ยเนาะมึงยังหนุ่มอยู่กูมันเฒ่าแล้วกูจะแห้งมาจากไส ถ้าเป็นสมัยก่อนเด้อกูมีแห้งนี่นะ เพี้ย กล้ามกูนี่เป็นมัดๆสาวนี่ติดกูเต็มเลย
คุณน่ะ
หู้จักบ่สรพงษ์เนี่ยสรพงษ์
เป็นยังไงพ่อ
เว้ย สู้กูบ่ได้ ติดกูหรอก
โอ้ย ขี้โม้นะเจ้านี่เนาะ ถามอีหลี เจ้าขี้โม้มาแต่น้อยอยู่บ่
มึงหลอกด่ากูดินี่ฮะ
ข่อยบ่ได้ด่าเจ้า ข่อยถามซื่อ
ๆเฮ้ยหลอกด่ากู
เฮ้ย โอ้มือมันหายไปไหนไม่รู้วะ อุ้ย ว้าวน้องหนิง มาหาธรรมลงค์นี่
บ่แม่นดอกบักธรรมลง สิมาเอาผ้ากับป้าไปหยิบแล้วป้าอยู่บ้านบ่นี่
เดี๋ยวเรียกให้ แม่ อีแม่ พี่ลุงมาหา
อ๋ออีลุงบ่
จ้ามารับผ้าจ้า
จ้าจ้าขาแป๊บเด้อ
หนิงมีอะไรมาคุยกับธรรมลงค์ก่อนก็ได้
มื้อเนี่ยกินข้าวหรือยัง
ธรรมลงค์เห็นหน้าหนิงอ่ะธรรมลงค์ก็อิ่มแล้ว โอ๊ย
ค่ะจ้า บักทำมาลง มึงเก็บผ้าไปซะ
โอ้ย แม่นี่ก็ชอบใช้ผมต่อหน้าสาวนี่นะ หุ่นหวย
เดี๋ยวอีพ่อ คอยว่าเอาน้องนี่ล่ะเหมาะดี คือสิป่าหลายอยู่ เบิ้ง ข่อยสิโซ่ฝีมือให้เบิ้ง <laughs> ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง เฮ้ยอย่าเอา ข่อย คุยนะเจ้า เขาบ่ได้ขี้คุยคือเจ้าดอก คุณน่าเป็นยังไงฝีมือข่อยอ่ะ ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง มีตึบตึบพร้อม ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง ถ้าเบิ้ง ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง เบิ้ง พี่น้า เอา
อย่างเนี่ย
เป็นแนวนี้วะ
อย่างวะ อะ
โอ้ย
โอ้ย มันนี่มันเฮ บัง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  เฮบัง มา เฮ้ย มันนี่มันนี่ เบิ้งช่วยเบิ้ง ห่วย
ผ่านได้ไงวะ
จักแล้ว มือ มาเน่มาเน่มา โอ้ย ที่ไหน
เอา
มา เอ๊ะ โอ้ยเบิ้ง โอ้ย
โอ้เสือซ่าเงอะงะเบิ้ง
ห่วยห่วยห่วย ห่วยเนาะคนเฒ่าเว้ย เออ
เอา
ห่วยเฒ่าก็ต้องมีบังเว้ยเนาะ
โอ้ ปานนั่นละขี้คุยเจ้านี่
เว้ยว่าได้คุยว่าได้คุย หาเบิ้งหาเบิ้ง หาเบิ้งเด้อเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะยังอีกเดี๋ยว
อันนี้เจ้าคือบ่ขึ้นเนี่ยโอ้ยตายแล้วเขาก็ลืม
โอ้ยลืมโทษโทษโทษเออน่ะน่ะน่ะมึงเห็นบ่ปลาคอน่ะนั่นน่ะน่ะเว้ยมึงได้มึงได้
เอา
เอาเอาเอาโอ้ยวึบ
เอา
เห็นบ่น่ะเว้ย เดี๋ยวขา
คุยแต่ว่าโอ้ยพอเลยนะ
เฮ้ย บ่ได้คุยเดี๋ยวมึงได้มึงได้
เอาข่อยทาเบิ่งเอา
เบิ่งปลาคอปลาคอ ว้ายปลาคอคักนี่ล่ะ
เอาข่อยสิทาเบิ่งคอเจ้านี่
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง โอ้โหโอ้โห
คอบ่คอ
เอา เอ้ยมันต้องเป็นปลาคออยู่วะ นี่ยังวะ โอ้ยเว้ยยัง เหม็นวะ ว้ายว้าย โอ้ยยังไงเนี่ย มันก็เหม็นคักแท้เนี่ย
อันตีปลาคอใหญ่เจ้าอ่ะมันโมเมน
เอาห่วย
เออกาบักพร้าวเซ็ตขี่ได้น่ะ
อะไรเนี่ย ว้ายกากว่าสักทีโอ้ยบักหามึงเอ้ยมึงหูก็บอกกูเว้ยเว้ย